สถานการณ์ของโอเล่กุนนาโซชากำลังสุ่มเสี่ยงต่อการตกงานอย่างยิ่งนะครับหลังเปิดฤดูกาลนี้ได้กระท่อนกระแท่นแถมการแก้เกมยังอ่อนด้อยนักหากเทียบกับกุนซือคนดังคนอื่นๆทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าหากสโมสรไร้นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ใครจะเข้าไปเป็นกุนซือใหม่ให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปดูว่าเหล่านายใหญ่ที่ติดโผเข้ามากุมบังเหียนณโรงละครแห่งความฝันนั้นมีใครกันบ้างก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ คนแรกดิเอโกซิเมโอเน่จากแอตเลติโกมาดริดหากโซชาเป็นกุนซือที่มีปัญหาในเรื่องของความเป็นผู้นำเพื่อจะพาทีมไปสู่อีกระดับชายที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือสาย passion ที่ปรับปรุงตาหมีแอตเลติโกมาดริดจนกลายเป็นทีมชั้นนำในศึกลาลิกาสเปนในการคว้าแชมป์ลีกหนึ่งสมัยและเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสองครั้งนายใหญ่พันธุ์ดุขึ้นชื่อในเรื่องของการสร้างมาตรฐานเกมรับให้กับทีมและเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโคตรต้องการเลยในเวลานี้นะครับดูได้จากหลายๆเกมของแผงหลังปีศาจแดงที่ขาดความเข้าใจในเกมรับแบบสุดๆคนต่อมาโลรองบองอดีตนักเตะของปีศาจแดงและมักจะมีข่าวกับทีมทุกครั้งยามที่ยูไนเต็ดประกาศหากุนซือใหม่แต่ดูเหมือนว่าดวงยังไม่สมพงษ์กันรองเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นการพาทีมรองอย่างจิรงแดงบอกโดคว้าแชมป์ลีกเอิงก่อนจะไปต่อยอดความสำเร็จกับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยการพาทีมซิลแชมป์ถึงสิบเอ็ดถ้วยในสามปีก่อนจะวางมือไปอดีตปราการหลังจอมถล่มประตูไม่ได้คุมทีมไหนเลยนะครับตั้งแต่ออกจากปักเดอะแปรงเมื่อปี สองพันสิบหก แต่เขาก็มองหางานอยู่เรื่อยๆ โดยได้รับการยืนยันจากกุนซือเพื่อนซี้อย่างอองตวนกอมบูอาเร่ว่าบลองนั้นกำลังหาโปรเจกต์ที่ใช่ที่มีโอกาสการคว้าแชมป์คำตอบจะเป็นยูไนเต็ดหรือเปล่านะคนต่อมายูเลียนนาเกิลส์มันถึงแม้การพาไลป์ซิกมาแพ้เละเทะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดศูนย์ต่อห้าจะไม่ใช่การออดิชั่นที่ดีสำหรับการเป็นตัวเลือกของยูไนเต็ดแต่ก็ต้องยอมรับว่านาเกิลส์มันในวัย สามสิบสาม ปีนั้นเป็นกุนซือดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในโลกแม้จะเพิ่งเดบิวต์สู่วงการเพียง สี่ ปีกับสโมสรอย่างฮอฟเฟนไฮม์และอาร์เบไลป์ซิกเจ้าของฉายามินิมูรินโญ่สร้างผลงานสุดอัศจรรย์โดยการพาฮอฟเฟนไฮม์ทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ถีบตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกภายในฤดูกาลเดียวก่อนจะไปรับงานกับไลป์ซิกและพาทีมสู้ขับเคี่ยวอย่างสนุกประกาศตนเป็นทีมไล่ล่าแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกโดยก่อนที่เขาจะพาทีมมาแพ้ยูไนเต็ดถึงอังกฤษนั้นเขาเฝ้ามองทีมแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กและยังคงตั้งข้อสงสัยใคร่รู้ถึงวิธีการทำทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันว่าทำอย่างไรถึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมมหาชนได้ขนาดนี้นอกจากนี้ดูแล้วเขาน่าจะเข้าได้ดีกับเอ็ดวูดเวิร์ดเพราะยูเลียนนั้นเรียนด้านการบริหารธุรกิจและมีความรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างมากน่าจะเป็นการจับคู่ที่ work ไม่หยอก คนต่อมาสตีเวนเจอราร์ดหนึ่งในบุคคลที่แฟนผีไม่รู้ว่าประชดหรือสนใจจริงๆกันแน่นะครับด้วยความที่เป็นอริกันโดยตรงกับลิเวอร์พูลหากพี่เจิดมาคุมทัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคงเกิดแรงกระเพื่อมไม่มากก็น้อยแต่ในอดีตก็เคยมีนักเตะหงแดงนะครับที่มาคุมแมนยูเหมือนกันนั่นคือเซอร์แมตต์บัตบี้แต่บอกกันตามตรงนะแบบไม่เม้มเลยนะครับเจอราร์ดคือหนึ่งในกุนซือที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปชั่วโมงนี้หลังจากพาเรนเจอร์สไร้พ่าย สิบเก้า เกมติดต่อกันทุกรายการในฤดูกาลนี้แถมเป็นการชนะถึง สิบหก เกมนำจ่าฝูงสกอตติชพรีเมียร์ชิพเดียวๆนะครับทิ้งคู่แข่งอย่างเซลติกถึง เก้า แต้มจุดแข็งสำคัญของสตีวีจีคือความเป็นผู้นำที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเตะถูกนำมาปรับใช้ในการยืนสั่งการลูกทีมข้างสนามเป็นสิ่งที่กุนซืออย่างโซชาไม่มีและหากเจอราร์ดได้ลงเอยกับแมนยูจริงๆจะนับว่าเป็นการแต่งตั้งที่โคตรบ้าดีเดือดสุดๆไปเลย คนต่อมามัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกุนซือชาวอิตาลีที่มีข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ออกจากยูเวนตุสเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่แฟนปีศาจแดงเฝ้ารอ อัลเลกรีคือกุนซือระดับ world class พิสูจน์ได้จากผลงานคว้าแชมป์กับยูเวนตุสมากมายรวมถึงยังพายอดทีมจากตูรินเข้าชิงถ้วยบิ๊กเอียถึง สอง ครั้ง เขามาพร้อมกับแท็กติกที่หลากหลายและเป็นหนึ่งในคนที่เคยใช้งานปอป็อกบาได้ยอดเยี่ยมสมัยที่ร่วมงานกันที่ยูเวนตุสตลอด สอง ฤดูกาลแต่เขาก็เรียนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมให้มากขึ้นสำหรับการออกเดินทางไปทำงานนอกประเทศยืนยันได้จากเอเย่นต์ของเขาอย่างโจวานนี่บรันชินีที่บอกว่าแม็กซ์นั้นกำลังหางานจากต่างประเทศแต่ยังไม่มีข้อเสนอใดๆเข้ามาและเขากำลังรอประเมินข้อเสนอจากทีมที่ต้องการเปลี่ยนนายใหญ่อยู่เสมอ คนสุดท้ายมาริซิโอ โปเชติโนเต็งหนึ่งบนหน้าสื่อและเต็งหนึ่งในใจของสาวกเรดอาร์มี่ยิ่งหลังจากจบรายการมันเดย์ไนท์ฟุตบอลยิ่งทำให้เขานั้นก้าวสู่การเป็นกุนซือหัวแถวที่มีโอกาสมาคุมแมนยูเข้าไปอีกกุนซือชาวอาร์เจนตินแสดงวิสัยทัศน์หลายอย่างในการวิเคราะห์เกมของแมนยูกับอาร์เซนอลเขามองว่าทีมจะต้องปรับปรุงอีกมากมายและเขาก็ไม่ปิดกั้นความรู้สึกที่จะพร้อมกลับมารับงานอีกครั้งหลังพักไปนานผลงานการพาสเปอร์ไปสู่ทีมชั้นนำของอังกฤษนั้นไม่ใช่ฟลุกอย่างแน่นอนทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการปลุกปั้นของเขาและโบนัสสำคัญคือการพาทัพไก่ทะลุเข้าชิงกับลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่น่าเสียดายที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันก่อนที่ฤดูกาลถัดมาทีมจะ drop ลงและลงเอยที่เขาแยกทางกับทีมไปแต่ด้วยความสำเร็จที่สั่งสมมาทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นจ้องมองเขาตาไม่กระพริบขณะที่สถานการณ์ของโซชาเข้าใกล้ช่วงชะตาวิกฤตเต็มทีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายใครจะเข้ามากู้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ให้กลับมาดีเหมือนเดิมแต่สำหรับแฟนแมนยูคงแค่หวังให้มีการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นก่อนก็พอจะเป็นใครค่อยมาคิดกันทีหลังก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax